สวัสดีครับ พบกับพวกเรา D2K Family อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของกล้อง Panasonic Lumix G100 นะครับ หลังจากเปิดเครื่องแล้วนะครับ ให้เข้าเมนูครับ แล้วก็ตัวรูปประแจนะครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ และหาเวอร์ชัน Display นะครับ ตรงนี้จะสังเกตว่าจะมี สอง ตัวนะครับ อันแรกก็คือ Body Firmware นะครับ จะเป็นตอนนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ อยู่ แล้วก็ Lens Firmware นะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง ทีนี้เราก็มาดูในฝั่งของเวอร์ชันที่เขามีอัปเดตกันบ้างนะครับ อันนี้ผมทำในช่วงประมาณเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ค้นหา Google ว่า Panasonic G100 Firmware อาจจะต่อท้ายด้วย Thailand ด้วยก็ได้นะครับ จะได้ตรงกับเวอร์ชันที่เราใช้ เราก็เลื่อนหาเว็บไซต์ที่เป็น Official นะครับของ Panasonic เอง จากนั้นก็คลิกเข้าไปครับ ตรงนี้จะสังเกตได้ว่ามันจะมีหลายรุ่นเลยนะครับ ที่เป็นกล้อง Panasonic Body นะครับ แล้วก็หาที่เป็น G100 ครับ อันนี้มันเป็นอัปเดตเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผม จากนั้นนะครับให้ทำการคลิกด้านขวามือเพื่อทำการเข้าไปที่หน้าดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้เราก็มาดูกันว่าจาก หนึ่งจุดศูนย์ ไป หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยมันมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ ก็หลักๆก็คือจะมี หนึ่ง คือเรื่องของ Lumix Webcam Software นะครับ โอ้โห ตัวนี้นี่รอคอยเลย เพราะว่าในยุคโควิดนี้นะครับ เราจำเป็นที่เราจะต้องใช้กล้องเว็บแคมที่มีคุณภาพดีกว่ากล้องที่ติดอยู่ในตัวโทรศัพท์มือถือกล้องหน้า หรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปนะครับ ข้อ สอง ก็คือ Improve Image Stabilization นะครับ ก็คือเป็นการป้องกันภาพสั่นไหวให้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และข้อ สาม นะครับ เป็นการเพิ่มฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการฟลิปจอมอนิเตอร์แนวตั้งนะครับ ก็คือง่ายๆคือว่าปรับให้อะไรต่างๆเนี่ยมันดียิ่งขึ้นนะครับผม จากนั้นให้ทำการดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้สังเกตดีๆนะ มันจะมี G100 กับ G หนึ่งร้อยสิบ ซึ่งเป็นโมเดลของต่างประเทศ เราใช้ G100 นะครับ จะเป็นไฟล์ .bin นะครับ เป็น binary หลังจากดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็จะไปอยู่ในดาวน์โหลดของเครื่องคอมพิวเตอร์เรา อันนี้ผมใช้ MacBook นะครับ แต่ก็จะเหมือนกันครับ ทางฝั่ง Windows ก็เองก็จะอยู่ในดาวน์โหลด ไฟล์จะมีขนาดประมาณ หนึ่งร้อย เมกนะครับ ถ้าสมมติไม่ถึงเนี่ยแปลว่าอาจจะดาวน์โหลดไม่ครบก็เป็นได้ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของเวอร์ชันของ Lens ตอนนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง เหมือนกัน แปลว่ายังไม่ต้องอัปเดตนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ หลังจากเราเปิดกล้องแล้วเนี่ยเราก็เข้าเมนูในหน้าเดิมเลยรูปประแจ เลื่อนลงมาอีกหน่อยนะครับ ลงมาล่างสุดเลย เป็น Format นะครับ เราต้องทำการ Format ตัว Memory Card ก่อน ให้โล่งเลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้กับกล้องเอง ก็คือต้อง Format ในกล้องนั่นแหละ เสร็จแล้วก็ปิดกล้องนะครับผม แล้วก็นำ Memory Card ออกมา จากนั้นนะครับ ให้เอา เอส ดี card เนี่ยเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ ตรงนี้จะมีประเด็นนิดหนึ่ง ถ้าเป็นฝั่งของ Windows หรือว่า พี ซี อะไรอย่างเงี้ย จะทำขั้นตอนนี้ได้เลย แล้วก็โยนไฟล์จากดาวน์โหลดเมื่อกี้ที่เป็น .bin ใส่เข้ามาในโฟลเดอร์ของ Memory Card นี้ได้เลยครับ แต่ถ้าเป็นของ Mac นะครับ ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็น format แบบ เอ็น ที เอฟ เอส นะครับ ไม่สามารถที่จะ Copy ใส่มันได้นะครับ ลองดูนะครับ โยนไปไม่ได้เลย อ้าว ทีนี้จะทำยังไงดีล่ะ ซึ่งวิธีการของฝั่ง Mac นะครับ จะต้องใช้ ยู เอส บี ครับผม เสียบจากกล้องเข้ามาที่คอมพิวเตอร์นะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าเราเลือกที่เป็น พี ซี Storage นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะ sync แล้วเราจะสามารถ access เข้าไปที่ตัว Memory Card ในกล้องได้ วิธีนี้จะเป็นวิธีเดียวเลยครับ ที่จะสามารถนำไฟล์เข้าไปได้ ถ้าเป็นฝั่ง Mac นะครับ ถ้าฝั่ง Windows ทำได้อยู่แล้ว จากนั้นให้นำไฟล์ตัวเฟิร์มแวร์ที่เราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ในนี้เลย อยู่ในดาวน์โหลด drag and drop หรือ copy แล้ววางก็ได้ครับ ครับ ก็รอดาวน์โหลดจนเสร็จนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย เมกจากนั้นดึงพอร์ต ยู เอส บี ออกจากกล้องนะครับผม แล้วก็เปิดเครื่อง จากนั้นกดดูรูปนะครับผม อันนี้เป็นเมนูในการที่จะทำการอัปเดตนะครับ เขาถามว่าจะอัปเดตหรือไม่ สตาร์ทไหม กด yes ครับ ตรงนี้รออย่างเดียวนะครับ ห้ามให้กล้องดับหรือทำงานอย่างอื่น กดปุ่มอย่างอื่นเลยนะครับ รออย่างเดียวครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าเมนูไปดูอีกทีหนึ่งว่าเวอร์ชันของเราเป็นเวอร์ชันปัจจุบันหรือยัง เวอร์ชัน Display ครับผม กดเข้าไป โอเค เวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง แล้วครับผม อันนี้เท่ากับว่าเราสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์เรียบร้อยแล้วครับผม เราลองมาลุ้นกันครับว่าจะใช้ฟังก์ชันเว็บแคมได้หรือไม่ ต่อสายเข้ากับคอมพิวเตอร์ เปิดเครื่อง อ่า มาแล้วครับผม อันกลางนะครับจะเป็น พี ซี Webcam ตัวนี้แหละ หลังจากที่เราต่อคอมพิวเตอร์เราเลือกอันนี้กดโอเคนะครับ เราจะสามารถใช้งานกล้อง Panasonic G100 เนี่ยเป็นกล้องเว็บแคมของคอมพิวเตอร์ได้เลย ต่อผ่าน โอ บี เอส อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับผม ไลน์ วิดีโอคอล หรือการประชุมออนไลน์ต่างๆนะครับ Cisco WebEx เอ่อ Zoom อะไรต่างๆเงี้ยครับ ได้หมดเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ